สวัสดีครับ กลับมาพบกับ GoPomelo ที วี กันอีกครั้งครับ วันนี้เราจะมาดูเทคนิคการส่งไฟล์ขนาดใหญ่ผ่าน Gmail กันครับ เพื่อนๆเคยประสบปัญหาเวลาที่ต้องแนบไฟล์ไปกับอีเมลแล้วส่งไม่ผ่านไหมครับ เนื่องจากขนาดไฟล์นั้นมีขนาดใหญ่เกินไป เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าเราจะแก้ปัญหานั้นได้อย่างไร อ่าวิธีการแรกนะครับ เพื่อนๆนะฮะต้องอัปโหลดไฟล์เข้ามาใน Google Drive ก่อนครับ ยกตัวอย่างนะครับ วิธีการนะครับไปที่ New นะครับ อ่าแล้วก็เลือกไฟล์อัปโหลดตัวนี้ นะครับ ในที่นี้ผมมีไฟล์ตัวอย่างอยู่แล้วนะครับ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เห็นไหมซึ่งมีขนาด สามสิบหก เมกเนี่ย ซึ่งเวลาที่เราจะส่งไปกับอีเมล attach ไฟล์ไปแบบเมื่อก่อนเนี่ย ส่งไม่ผ่านแน่นอนครับ ไฟล์มันใหญ่ครับ วิธีการเทคนิคมีนิดเดียวครับ ให้อัปโหลดไฟล์นี้เข้าไปใน Google Drive ก่อน นะครับ หลังจากนั้นก็ กด Open เข้าไป ในตัวอย่างนี้ผมอัปโหลดไปแล้วนะครับเลยขออนุญาตข้ามขั้นตอนนี้ไป นะครับ อ่า ในตัวอย่างนี้จะสังเกตผมมี โฟลเดอร์ พี ดี เอฟ และมีไฟล์ พี ดี เอฟ อยู่นะครับ ขนาด สามสิบหก เมก เตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นวิธีการทำไงครับ เราก็กลับไปที่หน้า Gmail ของเราครับ นี่หน้าตาแบบนี้นะครับ ปึ้งนะครับ อ่า ผมขอขยายนะครับ นี่คือหน้าตาที่เราเอาไว้ส่งเมลใช่ไหมครับ เราจะส่งถึงใครแล้วก็ใส่อีเมลเพื่อนไป subject จะใส่อะไรก็ใส่ไปนะครับ ข้อความจะใส่อะไรก็ใส่ไปนะครับ แล้วเวลาเราจะแนบเอกสาร เมื่อก่อนใช่ไหมครับ เราจะเลือกตัวนี้ใช่ไหมครับ อ่า ตัวนี้ตัวที่เป็นไฟล์ เอ่อ เหมือนที่เป็นรูปคลิปหนีบกระดาษ อ่า เป็น attach file ใช่ไหมครับ ซึ่งเวลาที่ส่งไฟล์เมื่อสักครู่นี้สามสิบหก เมกเนี่ยไม่ผ่านแน่นอนครับ ให้เปลี่ยนวิธีการนิดเดียวครับ เห็นรูปข้างๆไหมครับ รูปที่เป็นรูป Google Drive อะครับ อ่า คลิกเลยครับ พอคลิกเสร็จนะครับ เขาจะวิ่งเข้าไปดูในเลยฮะ ใน My Drive ของเราครับ เราเพียงแค่ไปที่โฟลเดอร์ข้อมูลของเราครับ อ่า เข้าไปเลย เข้าไปเสร็จปุ๊บ ก็เลือกไฟล์ที่เราต้องการครับ หลังจากนั้นก็กด insert เลยน่าเห็นไหมครับ ไฟล์นี้จะเข้ามาแล้วครับ เพียงแค่นี้เอง ง่ายทีเดียว ส่งผ่านแน่นอน ส่งเร็วแน่นอนครับ ไม่มีปัญหา สบายๆครับ อ่า เป็นอย่างไรบ้างครับ กับเทคนิคนี้ ช่วยแก้ปัญหาและลดเวลาในการแนบไฟล์ได้เยอะเลยใช่ไหมครับ ยังไงฝากติดตามและ Subscribe GoPomelo ที วี ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ